พี่ครับ มาทุกคน ทุกคนมาแล้วพ่อดวงฤดีมาแล้วทุกคนนะมาถึงแล้ว โอ้ พี่
อะไร
มาแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วพี่
เล็กพี่แวะซื้ออันนี้ไว้น้ำก็ลงไหมคุณน้าด้วย
โอเค
น้าใช่ไหมคุณน้า
ไปขึ้นบ้านก่อนทุกคนมา
น้าใช่ครับคุณน้า
เป็นไงบ้างหนาวไหมครับ
เฮ้ยแช่เย็นก่อนนะไม่กินนะกินข้าวก่อนนะ
นั่งก่อน โอเคนั่งก่อน
ข้าวเสร็จยัง
กับข้าวเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วนั่งโอ้ เป็นไงครับ หนาวไหมที่นี่หนาวไหมแต่ว่า
อยู่ในนี้ไม่หนาวแล้ว
หนาวเนาะใช่อยู่ในบ้านอุ่นนะคุณลุง
เป็นไงบ้าง
จะคุยกันก่อนไหมแล้วค่อยกินข้าวก็ได้ครับ
ใช่ ข้าจะมาบอกพวกเจ้าว่า
ครับครับลุงครับนะ
ข้าจะออกจากหมู่บ้านนั้นแล้ว
ฮะ ลุงนะ
ข้าอยู่ไม่ได้
จะไปอยู่ไหน
พูดอะไรเนี่ยจะไปทำไม
ครอบครัวเลยเหรอ
ใช่ข้าจะกลับไปอยู่ที่เดิม
ไปทำไมนะมันอันตราย
ไม่เป็นไร ข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้จริง
ทำไมครับนะมันก็ไม่มีอะไรให้แบบ ต้องกลัวเลยนะครับ
ๆเอาตัวรอดได้
เราจะออกเดินทางวันไหนอีกวันสองวันนี้แหละครับ
ใช่
ให้เราไปส่งไหมเราไม่บังคับเราถ้าไม่อยากอยู่อ่ะ
อีกวันสองวันคุณน้าเดินทาง
พี่ครับพวกผมไม่บังคับนะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ พี่ครับ ใหญ่ กำลังเดินทางไปรับพ่อของ ดวงฤดี ซึ่งตอนนี้ผมคาดว่าน่ากำลังจะกลับมาละเพราะไปตั้งแต่เช้าแล้วพี่ๆอย่าบอกว่าให้ผม ทำกับข้าวรอ เตรียมบ้านรอให้พ่อ ดวงฤดีเตรียมที่นอน ผมไม่รู้ว่าจะนอนหรือเปล่านะแต่ผมเตรียมไว้ก่อนกับข้าวผมทำเรียบร้อยแล้วรอให้ พ่อของดวงฤดีมาจะได้กินพร้อมกันแล้วก็ผมไม่รู้ว่า พ่อ ดวงฤดีจะมาด้วยหรือเปล่า ใหญ่เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ตรงปากทางเข้าป่า แล้วก็เดินเท้าเข้าไปแล้วก็ ออกมากับมอเตอร์ไซค์พี่นะก็อาจจะใช้เวลา ในการเดินทางเนี่ยตั้งแต่เช้ายันมืดเลยพี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูเวลานะกี่โมงละ จะมีเสียงไมค์คนพูดก็คือยังบ้านผมมีผู้เสียชีวิตก็คือเป็นงานศพพี่ๆนะงานขาวดำ ตอนนี้ จะ 2 ทุ่มทุกคนนะ ผมคาดว่าน่าเดินทางกลับมาถึงละ กำลังมากับพ่อดวงฤดีนะพี่ๆนะเราลุ้นกันว่า ดวงฤดีจะมาด้วยหรือเปล่า ผมคิดว่านะ วันนี้ พ่อดวงฤดีจะค้างกับเราหรือเปล่าจะค้างบ้านผมหรือเปล่าทุกคนนะก็ตื่นเต้นอยู่นะแอบตื่นเต้นอยู่ ก็ไม่เคยนะไม่เคยแบบเขาเข้ามาไม่เคย พาพ่อดวงฤดีมาแม้กระทั่งดวงฤดีด้วย ก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยว รอดูกันว่า จะถึงตอนไหนพี่ๆนะผมก็รอดูอยู่รอฟังเสียงมอไซค์ผมอยู่ถ้ามอไซค์มาปุ๊บผมจะออกไปถ่ายเลยแล้วก็พี่ๆครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็ มี คนไหนต้องการอุปกรณ์เข้าป่าหรือ อุปกรณ์ป้องกันตัว มีดไฟฉายในการเดินป่าแล้วก็กางเกงรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าเดินป่า พี่ๆสามารถกดไปที่ตะกร้าซ้ายมือด้านล่างของคลิปได้พี่ๆนะจะมีตะกร้าเด้งมาพี่ๆสามารถกดเข้าไปดูสินค้ากันได้ ก็ support กันได้อีกหนึ่งทางนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวรอพ่อดวงฤดีกันทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดู กับข้าวที่ผมทำไว้ให้รอพ่อ ดวงฤดีทุกคนนะก็ไม่ใช่เป็นกับข้าวหรูหราอะไรไม่ได้มีแบบว่า ของแบบว่าพิเศษพิเศษมากมายผมทำแบบกินง่ายๆพี่ๆนะผมก็เชื่อว่าเขาคงจะกิน แบบ กินได้อยู่แล้วทุกคนนะ นี่ ก็จะเป็น มีผักเป็นแตงกวาแล้วก็ เต้าหู้ทอดแล้วก็ ปลาหวานทอดทุกคนนะจะไหม้นิดนึงขออภัยด้วยก็คือผมทำรอ พ่อของดวงฤดีแล้วก็จะมีเป็นกับข้าวอีกหนึ่งอย่างคือ ผัดผัก ใส่หมูทุกคนนะผมก็คิดว่า เขาคงจะชอบนะ หุงข้าวรอแล้วตอนนี้เหลือแค่รอพ่อของดวงฤดีกลับมา ผมไม่รู้ว่าทำไมใหญ่ถึงออกไปรับหรือไม่ก็เขาอยากมีธุระ อยากจะคุยกับใหญ่หรือเปล่านะพวกพี่นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของ ลูกสาวดวงฤดีหรือเปล่า ผมก็รอฟังเสียงรถอยู่ทุกคน รอฟังเสียงรถอยู่ ถ้า เสียงรถเข้ามาปุ๊บผมจะรีบ ออกไปดักหน้าปากทางแล้วก็จะรีบถ่ายให้พี่ๆดูนะ น่าจะมาทางนี้ทุกคนนะ ทางนี้ผมก็รออยู่ รอเขากลับมาพี่ๆ แอบตื่นเต้นเหมือนกันที่ เขาจะมาบ้านเราครั้งแรก แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะชวน ใช่ไหมไม่ใช่คันนี้ ถ้ามีโอกาสผมจะชวน บาลูลาซูมาเที่ยวบ้านด้วยกันด้วยนะเพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันละก็อาจจะคิดถึงกันแล้วผมคิดถึงบาลูกับลาซูมากๆตอนนี้ อากาศก็เย็นๆทุกคนตอนนี้อยู่ประมาณ19องศา18องศา ก็ เย็นๆหน่อย ไม่ถือว่าเย็นมาก จะบอกว่าน้ำบ้านผมเนี่ยน้ำเย็นมากพี่ๆนะไม่รู้ว่าบ้านพี่ๆเนี่ยน้ำเป็นยังไงน้ำเย็นหรือเปล่า บ้านผมนี่สุดยอดเลยพี่ เย็นมาก จะเป็นน้ำป่านะบ้านผมเนี่ยจะเป็นน้ำป่าที่ไม่ให้น้ำประปาไม่ให้น้ำพวกบาดาลหรือ ไม่ให้น้ำพวก คลอรีน บ้านผมเป็นน้ำป่าจากน้ำตกเลยจากแบบ ลำห้วยแบบเย็นๆทุกคนนะ ผมกำลัง รอฟังเสียงมอไซค์อยู่แล้วก็ผมคิดว่า จะตั้งกล้องแบบนี้ถึงวินาทีที่เขามาเลยผมจะรีบถ่ายเลย กับข้าวพร้อมแล้วทำแบบกับข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆเพื่อจะกินพร้อมพ่อดวงฤดีพี่ๆ สาย สาย มาผมชื่อน้ำใสนะทุกคนนะ ก็ เป็นหมาเป็นตัวเมียที่ ขี้เล่นมากๆเลย จะมาตอนไหนไม่รู้พี่ ใจผมก็เต้นเรื่อยๆนะเต้นตุบตับตุบตับ ไม่ใช่คันนี้ทุกคนนะ จะมีเสียงพระสวดงานศพพี่ๆนะตอนนี้มีคนเสียชีวิตอยู่เป็นผู้สูงอายุนะพี่ๆนะ พี่ เหมือนผมจะได้ยินเสียงมอไซค์มานะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงมอไซค์มาแล้ว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่า พ่อของดวงฤดีเนี่ยเขาจะถูกใจอาหารที่ผมทำให้หรือเปล่านะก็ยังแอบลุ้นอยู่ เพราะว่ากับข้าวที่ผมทำกินก็คือกับข้าวทั่วไปปกติเลยไม่ได้หรูหราอะไร อยู่บ้านผมนะได้ยินเสียงชัดนะทุกคนนะเสียงของ งานศพที่กำลังสวดอยู่ ผมก็ได้ทำการไป จุดธูปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขอกลับมาก่อนกลับมาหากับข้าวนะ ทุกคนมาแล้วทุกคน พี่ๆมาแล้ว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  พี่ครับ มาแล้วมาแล้วทุกคน ทุกคนมาแล้วพ่อดวงฤดีมาแล้วทุกคนนะมาถึงแล้ว โอ้ พี่
อะไร
มาแล้วมาแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วพี่
เล็กพี่แวะซื้ออันนี้แวะน้ำก็ส่งให้คุณน้าเลย
โอเคโอเคโอเค
น้าเชิญคุณน้าคุณน้า
ไปขึ้นบ้านก่อนทุกคน
ที่บ้านผมคุณน้า ทำเถอะนะ ขึ้นบ้านก่อนนะ
อย่าไปกันมาอย่าไปกันมา ไปกันมาอย่าไปกันมา มานี่อ่ะ
โอ้ถึง
ลุงขึ้นมาขึ้นมา
ความลำบากอะไรก็
ขึ้นมาขึ้นมา
มันมืดเนี่ยมองทางไม่เห็นกูไม่เอาไฟฉายไปไง
มามามา
น้าใช่ครับคุณน้า
เป็นไงบ้างหนาวไหมครับ มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
เฮ้ยแช่เย็นก่อนนะไว้กินนะกินข้าวก่อนนะ
โอเคนั่งก่อนลุง
ข้าวเสร็จยัง
กับข้าวเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วนั่งนั่งนั่ง โอ้ เป็นไงครับ หนาวไหมที่นี่หนาวไหมแต่ว่าถ้าหนาว
อยู่ในนี้ไม่หนาวแล้ว
หนาวเนาะใช่อยู่ในบ้านอุ่นนะคุณลุง
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็คือจะหนาวน้อยกว่าข้างนอกนะ
เฮ้ยปีระรวมมั้งคุณน้าน่าจะอากาศดีนะ
เอาปิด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 
นี่ผมว่าเป็นเสื้อที่ผมให้คุณนาไว้ก่อนที่ เราจะพาที่บ้านเนี่ยครับเคยให้เสื้อคุณนาไว้
ใช่โอ้น่าสงสารมาก
นะแล้วทำไม
หิวข้าวไหมลุงหิวข้าวไหม
คุณน้าไม่ยอมชวนลุงดีมาด้วยคุณน้า
ไม่ให้มาอันตราย
โอ้ไม่ให้มาอันตราย
ผมพยายามบอกคุณน้าแต่ว่า ผมก็พลาดโอกาสนี้ทุกคนที่ไม่ได้พานางมาที่นี่เพราะว่า
เป็นห่วงเป็นห่วงลูกเขาไม่ให้มา
ผมเคยพานางไปที่ไร่ของผมแต่ไม่เคยพามาที่นี่ทุกคนนะเพราะมันอยู่คนละทางกัน
โอ้
นะหิวข้าวไหมครับ
ก็ยังไม่อิ่มเท่าไหร่
เฮ้ยมีเสียงอะไรมีงานเหรอ งานขาวดำเหรอ
บอกแล้วบอกในคลิปแล้วว่าจะมีเสียงสวดของพระเป็นงานขาวดำ
บอกไปทีนะคุณน้าได้ยินเสียงไหม นี่เป็นเสียงที่ มีงานเกี่ยวกับพวกงานขาวดำเป็นพวกงานที่มีคนเสียชีวิต แล้วก็มีการจัดงานที่คุณน้าคงรู้จักนะ เพราะว่าในเมืองที่คุณน้าอยู่ก็คงจะมีอะไรแบบนี้แต่ว่าอาจจะไม่มีการสวดแบบนี้เหมือนเรานะ
ใช่
คุณน้า
กินข้าวก่อนไหมหิวข้าวไหม
คือตอนนี้คุณน้ามีเรื่องคุยกับเราด้วย มีเรื่องคุยกับมึงกับกู
เออเออ
ไม่รู้ว่าเรื่องสำคัญยังไงแค่ไหน แต่ว่ากูก็ยังแอบตกใจอยู่ว่าเป็นเรื่องอะไร
เออ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวคุยกันได้เลย
น้าจะคุยกันก่อนไหมแล้วค่อยกินข้าวก็ได้ครับ
ใช่ ข้าจะมาบอกพวกเจ้าว่า
ครับครับลุงครับนะ
ข้าจะออกจากหมู่บ้านนั้นแล้ว
ฮะ
อ้าว
ลุงนะ
ข้าอยู่ไม่ได้
จะไปอยู่ไหนคุณน้า
พูดอะไรเนี่ยจะไปทำไม
ทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ใช่ข้าจะกลับไปอยู่ที่เดิม
ไปทำไมนะมันอันตราย
ไม่เป็นไร ข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้จริงๆ
ทำไมครับนะมันก็ไม่มีอะไรให้แบบ ต้องกลัวเลยนะครับ
มันไม่ใช่ที่ของข้า ข้าอยู่ไม่ได้
คุณน้ากลับอยู่ที่เดิมมันจะปลอดภัยไหมมันจะดีไหมแล้วก็มันจะมีอะไรเข้ามาทำร้ายพวกคุณน้าหรือเปล่าทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
ไม่มี
แล้วตอนนี้มีใครตามล่าน้าอยู่ไม่ใช่เหรอ ล่าไปที่หมู่บ้านอ่ะ
มีคนตามหาไหมครับคุณน้าครอบครัวคุณน้าหรือครอบครัวเดียวไหมฮะที่ยังต้องเจอปัญหาเรื่องเนี้ย
ไม่เป็นไร ข้าจะกลับไปอยู่ที่ของข้า
คุณน้าผมเป็นห่วงอ่ะผมเป็นห่วงทั้งคุณน้าแล้วก็ดวงฤดีที่ต้องกลับไปเจอปัญหา
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพวกข้า ข้าเอาตัวรอดได้
เราจะออกเดินทางวันไหนอีกวันสองวันนี้แหละครับ
ใช่
ให้เราไปส่งไหมเราไม่บังคับเราถ้าไม่อยากอยู่อ่ะ
อีกวันสองวันคุณน้าเดินทาง
พี่ครับพวกผมไม่บังคับนะถ้าเขาไม่อยากอยู่
แค่ อีกวันสองวันข้าจะอยู่ที่นี่ไปก่อน ถึงเวลาข้าค่อยไป ข้าจะกลับไปที่ของข้า
คุณน้า คุณน้าคิดดีนะ เมียคุณน้าลูกสาวคุณน้าถ้ากลับไปเจอประสบกับความอันตรายที่มันต้องเกิดขึ้นอ่ะ แล้วถ้าไม่มีพวกผมคอยช่วยอย่างเงี้ยหรือไม่มีใครไปเจอคุณน้าเป็นอะไรขึ้นมาทำไงคุณน้า
ก็ปรึกษาคุยกันรู้เรื่องแล้ว เห็นตรงกันว่าจะย้ายออก อยู่ที่นี่กันไม่ได้ ปัญหามันเยอะมันตามเข้ามา
เราก็ไม่อยากจะ
PFC ผมก็ ถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงมากอยากให้ไปไหมไม่อยากให้ไปแต่ ผมจะยื้อคุณน้าไว้โดยที่คุณน้าไม่อยากอยู่เหมือนกับเป็นบังคับใช่ไหม
ใช่
คือเราก็ปล่อยคุณน้าคุณน้าผมยอมรับการตัดสินใจคุณน้าโดยตรงเลย แต่คุณน้าจำไว้นะ ถ้าคุณน้าเจออันตรายหรือว่าเจอปัญหาคุณน้า กลับมาหาผมได้นะคุณน้า คือผมอะ
เราไม่อยากบังคับ
อยากช่วยเหลือแล้วก็อยากให้คุณน้าปลอดภัยกันทุกคนเลย
เราก็ไม่อยากบังคับให้น้าแบบว่าไม่สบายใจนะ
ข้า คุยกันกับลูกสาวกับภรรยาของข้า ปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว ว่า ต้องเห็นตรงกัน ว่าจะย้ายออก พวกข้าอยู่ที่นี่กันไม่ได้
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมพยายามพูดให้แบบ ให้คุณน้าเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าคุณน้ายืนยันคำเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ผมก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็คุณน้าจะกลับคืนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ข้าจะกลับ
เดี๋ยวงั้นไปส่งกูละถ้าไปคนเดียวคงไม่ได้นะอันตราย
พี่นี่คิดว่าคุณน้าจะนอนเนี่ยก็เลยทำอะไรเรียบร้อยเลย
ไม่น้องเขาบอกแค่มาบอกข่าวเนี่ยจริงๆถ้าบอกข่าวเนี่ยคือบอกที่นู่นก็ได้
มันไกลนะเดินทางไปไม่ถึงไปกลับอ่ะ
แต่กูอะบอกว่าอยากพาคุณน้ามาที่บ้านกูสักครั้งไง
อืม
เออคุณน้าก็เลยยอมมาด้วย เพราะว่ายอมมาเพราะว่าคุณน้าจะอยู่เป็นอีกแค่วันสองวันไงเขาถึงยอมมาบ้านเรา
อืม อืม ลำบากใจว่ะจะขอบังคับก็ไม่ได้มันก็ไม่ดี
คุณน้าว่าดีผมแบบไม่อยากคุณน้าออกไปจริงๆนะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก
ผมไม่เป็นห่วงแค่คุณน้านะผมเป็นห่วงทุกคนเลยลูกสาวแล้วภรรยาคุณน้า
ใช่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ดวงฤดีก็เป็นสาวเป็นแฟ่อยู่คุณน้าผมไม่อยากให้น้าต้องเสียอนาคตอ่ะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพวกข้า
คุณน้าไม่ไปได้ไหมอยู่กับคนเมืองลับแลที่หมู่บ้านสายหมอกต่อไป
ข้าอยู่ด้วยกับเขาไม่ได้
ลำบากใจว่ะ
ตอนนี้คุณน้ารู้ไหม พวกสมิงอะมันยังอาละวาดอยู่ตอนเนี้ย คุณน้ารู้ข่าวไหมเนี่ย คุณน้าก็ต้องเป็นรู้เพราะว่าต้องไปอยู่หลุมหลบภัยกันใช่ไหมล่ะ
ข้ามีวิธีเอาตัวรอดของพวกข้าได้
ทุกคนครับก็เสียงเข้ากล้องมากๆผมขออภัยทีนะคือเขามีการสวดทีนี้พอดี
อืม
แล้วก็มาเราถึงมาที่นี่ก็ กี่โมงแล้ว2 ทุ่มยัง3 ทุ่มยัง
สองทุ่มกว่า ไม่เป็นไรเราไม่อยากบังคับคุณนะให้ต้องมา ลำบากใจ เรา
คุณนะ
คิดซะว่าช่วยเหลือเขาได้เท่าที่เราช่วยแล้วก็มีอะไรเดือดร้อนอะไรก็บอกเราได้กลับมาหาเราได้เลย
คุณนะภายในวันสองวันเนี้ยถ้าคุณน้าอยู่ยังอยู่อ่ะคุณน้าลองคิดดีๆแล้วก็ลอง ผมอยากเข้าไปหาคุยกับดวงวดีแล้วก็กับคุณแม่ของนางนะจะขอคุยกับเขาหน่อย ผมอยากให้เขาเปลี่ยนความคิด อยากให้คุณน้าอยู่ต่อ เดี๋ยวยังไงผมจะคุยกับเขาก่อนนะคุณน้านะ อย่าเพิ่งรีบไปนะคุณน้า
เจ้าก็เข้าไปหา พวกข้า
ที่ผมเดินทางผมก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า พวกสมิงอาละวาดในป่ามันน่ากลัวคุณนะผมก็จะไปสุ่มสี่สุ่มห้าโดยพลการก็ไม่ได้
ใช่ นี่กลับมาแล้วก็ดีนะไม่อะไรก็บุญแล้ว
ใช่ ดีนะกลับมาก่อนออกจากป่าออกจากจุดนั้นมามันไม่มืดไงแต่ว่ากลับมาที่เนี่ยมันมืด อ่ะเดี๋ยวกินข้าวไปขับข้าวเสร็จใช่ป่ะคุณน้าเดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะคุณน้ากินข้าวผมก่อน
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวปิดคลิปเลยก็ได้เพราะว่าไม่อยากให้แบบมันกดดันไงเวลากินข้าวเราต้องถ่ายไปด้วย
แล้วผมค่อยไปส่ง
ก็คือเดี๋ยวคุยเสร็จก็เราก็ปิดคลิปแล้วก็กินข้าวกันเลย จะต้องรีบไปส่งคุณน้าอีก ก็คือพี่ๆครับคุณน้ายืนยันที่จะกลับคืนนี้พี่ๆนะเขาไม่อยากค้างแล้วก็ เป็นห่วงครอบครัวเขา แต่ระยะทางที่ผมบอกเลยว่าไปกลับเนี่ยก็อาจจะกลับมานู่นเลยเที่ยงคืน
ดึกเนี่ยไม่แน่ผมสองคนจะต้องค้างนู้นหรือเปล่า
ต้องค้าง ต้องค้างนู่นแล้วค่อยแต่งตัวค้างนู่นเลยเตรียมของไปเลย
ใช่
ค้างนู่นกลับเช้าเลย
ใส่กระเป๋าไปให้พร้อมเลยแล้วก็ขากลับเช้าที่เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าคุณน้ายืนยันที่จะไม่นอนที่นี่เพราะว่าเป็นห่วงลูกกับเมียที่นู่น
ใช่ ใช่
คือผมอ่ะก็ไปชวนคุณน้าเป็นคนชวนเองว่าอยากให้มาเที่ยวที่บ้านสักครั้งหนึ่งแต่ว่าดวงฤดีไม่ให้มาด้วยไง
ไม่เป็นไร เรื่องแบบนี้เราบังคับกันไม่ได้พี่ๆนะตามใจเขาเลย คุณน้าดูแลครอบครัวดีๆนะครับผมจะขึ้นไปเยี่ยมอีกที่หมู่บ้านนั้น แต่ว่าหมู่บ้านคุณน้าผมบอกเลยว่าสวยงามมากแล้วก็ร่มเย็นมากแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอยู่หมู่บ้านนั้นนะ
อืม ไม่รู้ว่าตอนนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านที่สันติสุขแล้วก็ได้เพราะว่า
อืม
ตอนเราไป ก็ไม่มีใครก็จริงแต่ว่ามันมีเหมือนแสดงมันรู้สึกถึงความ ยังไงนะ ธรรมชาติสุดๆออกมานะเหมือนไม่มีอะไรสักอย่างแล้ว
อืม
ดูธรรมชาติมากอะ
โอเคเอาเป็นว่าเรารับรู้ก็พอแล้วเราก็จะได้ก็คอยช่วยเหลือตั้งเรื่อยๆคุณน้าเดือดร้อนก็บอกได้ตลอดเลยนะคุณน้านะ มาเดี๋ยวเราจะ ขอปิดคลิปแล้วก็ขอทานข้าวก่อนนะพี่ๆนะ พวกเรา คงต้องปล่อยนะไม่สามารถบังคับได้พี่ๆ FC คนก็จะคิดแบบเรานี่แหละ นะ มา ทานข้าวกัน ไปเลยไปครับคุณน้าทานข้าวครับ
เดี๋ยวเชิญทางนี้ครับคุณอา
เดี๋ยวเอากับข้าวไปให้ครอบครัวกินด้วยห่อไปด้วย
เดี๋ยวห่อกับข้าวไปให้ดวงดีกับแม่เขาทานด้วยนะครับคุณอา
ไป
ไป